ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูป้ายไฟกันนะฮะ ป้าย Open ครับ นี่ ด้านหลังครับ สินค้าใหม่ครับตัวนี้ฮะ สาย ความยาวนะครับประมาณ 1 เมตรครับ สายไฟนะฮะ น่าจะ 1 เมตรกว่าๆครับ เดี๋ยวเรามาลองดูไฟนะว่าเป็นยังไง ครับจะกระพริบประมาณนี้ กระพริบได้จังหวะเดียวนะฮะก็คือเปิดปิด จะได้แบบนี้เลย สวยงามครับ ครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ